อาหารเซตนี้ในดิสนีย์แลนด์ราคาเท่าไหร่ มาดูกันค่ะ อันนี้จะเป็นดิสนีย์แลนด์ในเซี่ยงไฮ้นะคะ ที่อื่นเนี่ยไม่รู้เหมือนกันค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเลือกเมนูก่อนนะคะ จ่ายเงินเสร็จสรรพเราก็มายืนต่อแถวค่ะ ระหว่างรอเราก็มาดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะ เห็นประตูนี้ไหมคะ ได้รับอาหารแล้วเดินออกประตูนี้ไปนั่งทานด้านนอกได้เลยค่ะ กลับมาอยู่กับปัจจุบันรอคิวกันต่อค่ะ ในเซตนี้เนี่ยเขาจะมีน้ำแถมให้1แก้วนะคะ จะเรียกว่าแถมหรือว่าเขารวมราคาอยู่ในเซตแล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ รออีก5นาทีนะลุง ยืดแข้งยืดขารออาหารไปก่อนนะลุงนะ อาหารมาแล้วจ้า เสียเสียขอบคุณครับ เมื่อหนังท้องตึง หนังตาก็หย่อน ขอหลับแป๊บครับ เดี๋ยวลูกตื่นมาก่อน มาบอกก่อนว่ามื้อนี้ราคาเท่าไหร่ ขอเก๊กหล่อแป๊บหนึ่งนะ เซตนี้ 99 หยวนจ้า เทียบเป็นเงินไทยก็ประมาณ 460 บาทค่ะ ถามจบละ หลับต่อไม่รอแล้วนะ บ๊ายบาย